ฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ ช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยมีฝนตกชุกและอากาศชื้นสูง ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เชื้อราสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ต้นกุหลาบมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ง่าย การสังเกตอาการของใบเป็นสิ่งสำคัญ หากพบว่าใบเริ่มเหลือง มีจุดดำ หรือแสดงอาการของโรค ควรริดใบนั้นออก และนำไปกำจัดทันที เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อรา แต่หากยังไม่มีอาการใด ๆ การป้องกันล่วงหน้าถือเป็นวิธีที่ดีที่สุด การฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ Botanics Anti-Fungal Disease สม่ำเสมอ ทุกๆ 3-5 วัน จะช่วยให้ต้นกุหลาบแข็งแรง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค และสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับต้นกุหลาบได้เป็นอย่างดี ในช่วงฤดูฝน การเลือกเวลาที่เหมาะสมสำหรับการดูแลเป็นเรื่องสำคัญ วันไหนที่ฝนหยุดตก และมีแดดอ่อนๆ จะเหมาะที่สุดสำหรับการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ทางใบ และรดน้ำ หากฝนตกชุกต่อเนื่อง ควรลดความถี่ในการรดน้ำเหลือเพียงทุก 3 วัน และในกรณีที่ฝนตกหนักมาก อาจเหลือเพียงสัปดาห์ละครั้ง และควรตรวจสอบความชื้นของวัสดุปลูกก่อนรดน้ำทุกครั้ง หากยังมีความชื้นอาจงดการรดน้ำเพิ่มไปก่อน การรดน้ำช่วงเช้าก่อนแดดแรง จะช่วยให้ต้นกุหลาบได้รับน้ำอย่างเต็มที่ และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจากความชื้น ส่วนการรดน้ำช่วงเย็น หลังพระอาทิตย์ตก ควรหลีกเลี่ยงเพราะอาจทำให้เชื้อราเติบโตได้ง่าย นอกจากการดูแลด้านน้ำแล้ว การบำรุงต้นกุหลาบด้วยอาหารพืชทางใบ และรวมอินทรีย์วัตถุอาหารทางรากก็มีความสำคัญ ฟาร์มสุขเนเจอร์แคร์เป็นอาหารพืชทางใบที่ช่วยบำรุงใบให้แข็งแรง กระตุ้นการแตกยอดใหม่ มีฤทธิ์เย็น ช่วยปรับให้ต้นกุหลาบไม่เครียดเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ควรฉีดพ่นในวันที่มีแดดอ่อน อากาศโปร่ง และควรฉีดพ่นก่อน 10 โมงเช้า เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิดรับธาตุอาหารได้ดีที่สุด และควรฉีดพ่นก่อนที่จะมีฝนตกลงมาอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง หากวันใดอากาศครึ้ม ไม่มีแดด ควรเว้นการฉีดพ่น สำหรับการบำรุงทางราก ฟาร์มสุข Let's Grow เป็นรวมอินทรีย์วัตถุอาหารทางราก ที่ควรเติมต่อเนื่องทุก 7-10 วัน หรือเมื่อละลายหมดหลัง 10 วัน จะช่วยปรับสมดุลค่า pH ลดความเป็นกรดจากน้ำฝนและปุ๋ยเคมี พร้อมเสริมธาตุอาหารรองและอาหารเสริมที่ปุ๋ยเคมีทั่วไปไม่สามารถให้ได้ การบำรุงทั้งใบและทั้งรากควบคู่กัน จะช่วยให้ต้นกุหลาบเติบโตแข็งแรง มีสีสันสดใสและทนต่อโรคได้ดี นอกจากโรคแล้ว การป้องกันแมลงศัตรูพืชก็สำคัญไม่แพ้กัน การใช้ผลิตภัณฑ์ Botanics Anti-Bug ฉีดพ่นสม่ำเสมอ ทุกๆ 3-5 วัน จะช่วยป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอย่าลืมหมั่นสังเกตต้นกุหลาบเป็นประจำ การสังเกตและดูแลอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณสามารถปรับวิธีการรดน้ำ การฉีดพ่น และการเติมอาหารให้เหมาะสมตามสภาพอากาศ กุญแจสำคัญของการปลูกกุหลาบให้สวยงามตลอดปี คือการเข้าใจและควบคุมสาเหตุของโรคอย่างถูกต้อง ป้องกันโรคและแมลงอย่างเหมาะสม และหมั่นสังเกตต้นกุหลาบเป็นประจำ เพราะการป้องกันย่อมง่ายและได้ผลกว่าการกำจัดเสมอ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินและมีความสุขในการปลูก และดูแลกุหลาบในทุกๆวันค่ะ ฟาร์มสุขยินดีดูแลทุกความสุขในสวนของคุณ